สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อครูหมิวนะคะ และในวันนี้ครูก็จะมาสอนในรายวิชาศิลปะ และสิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือ วันนี้จะมีคุณครูอีกหนึ่งท่านที่จะมาร่วมให้ความรู้แก่เด็กๆนะคะ นั่นก็คือ
สวัสดีครับ ครูชื่อครูเอนะครับ วันนี้ครูจะมาให้ความรู้กับเด็กๆ ในเรื่องการทำภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ แต่ก่อนอื่นเราไปพบกับคุณครูหมิวกันก่อนเลยครับ
และในวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในเรื่องของการทำภาพพิมพ์ แล้ววันนี้ครูก็ได้เตรียมกิจกรรมต่างๆ มากมายมาให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะ นักเรียนเห็นภาพที่อยู่ด้านซ้ายมือของครูไหมคะ และนักเรียนบอกได้ไหมคะว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร ภาพนี้มี ดอกไม้ แมลงปอและ ใบไม้ด้วยใช่ไหมคะ และนักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าภาพนี้มีการจัดองค์ประกอบได้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรคะ บางคนก็บอกว่าเหมาะสม บางคนก็บอกว่า ยังไม่เหมาะสม และนักเรียนรู้ไหมคะว่าภาพนี้ เป็นภาพที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุสังเคราะห์คะ บอกได้ไหมเอ่ย บางคนก็บอกว่าเป็นภาพพิมพ์ที่มาจากวัสดุธรรมชาติ และ บางคนก็ยังบอกว่าไม่ใช่นะ มันเป็นวัสดุที่มาจาก วัสดุสังเคราะห์ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าสิ่งที่นักเรียนตอบครูมา คนไหนที่จะตอบถูกหรือตอบผิดงั้นเราให้คุณครูเอเป็นผู้ให้คำตอบกับนักเรียนดีกว่าค่ะ เราไปพบกับครูเอกันเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เรียนกับครูหมิวไป เดี๋ยวเรามาเรียนกับครูเอกันบ้างครับ ในเรื่องของหลักการของการทำภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ และการจัดองค์ประกอบของภาพพิมพ์ครับ ในส่วนของหลักการของการทำภาพพิมพ์ จะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันครับ นั่นก็คือ ข้อที่1นะครับคือการคิดออกแบบภาพที่ต้องการทำเป็นภาพพิมพ์และการเลือกใช้วัสดุมาเป็นแม่พิมพ์ครับข้อที่2นะครับคือการผสมสีให้มีความเข้มข้นพอสมควรแล้วทาสีลงบนแม่พิมพ์ครับข้อที่3นะครับคือการกดแม่พิมพ์ลงบนกระดาษวาดเขียนให้เป็นภาพที่ต้องการครับ และข้อที่4นะครับคือการตกแต่งภาพเพิ่มเติมให้สวยงามครับ และการจัดองค์ประกอบของภาพพิมพ์ จะมีทั้งหมด4ส่วนหลักๆนะครับเด็กๆนั่นก็คือเอกภาพความสมดุลความกลมกลืนและช่วงจังหวะครับ ในด้านของเอกภาพนะครับเป็นการจัดภาพให้อยู่รวมกันไม่กระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่ของกระดาษจนทำให้ภาพดูโดดเด่นนะครับ ต่อมานะครับในด้านของความสมดุลเป็นการจัดภาพที่มีลักษณะด้านซ้ายและขวามีความสมดุลกันหรือการจัดภาพให้เท่ากันทั้งสองด้านนั่นเองครับ ในส่วนของความกลมกลืนนะครับเป็นการจัดภาพหรือวางภาพให้มีลักษณะกลมกลืนกันไม่ขัดแย้งกันเช่นเส้นสีรูปทรงรูปร่าง และในส่วนของช่วงจังหวะเป็นการจัดวางภาพให้มีความรู้สึกเคลื่อนไหวมีจังหวะมีการจัดวางภาพให้มีการเว้นระยะความต่อเนื่องของรูปร่างและสีครับ ต่อไปนะครับคือการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการทำภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องจัดเตรียมนะครับก็คือสีน้ำ จานสีพู่กันกระดาษวาดเขียนและวัสดุธรรมชาติครับ โดยวัสดุธรรมชาตินะครับจะได้แก่ ก้านกล้วย ใบไม้เปลือกไม้ ดอกไม้และเปลือกหอยนั่นเองครับ ในส่วนของการทำภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติวันนี้ครูเอก็มีวิดีโอมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะพานักเรียนสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติกันครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ โดยวิธีการทำภาพพิมพ์ เราจะต้องคำนึงถึงหลักการของการทำภาพพิมพ์ด้วย หลักการที่ 1 คือ การคิดออกแบบภาพที่ต้องการพิมพ์ภาพ และเลือกวัสดุมาเป็นแม่พิมพ์ ขั้นตอนนี้นะครับก็ให้นักเรียนนะครับออกแบบภาพที่ตนเองสนใจ และอยากจะทำภาพพิมพ์ออกมานะครับ หลักการที่2นะครับ นั่นก็คือ ผสมสีให้มีความเข้มข้นพอสมควร แล้วทาลงบนแม่พิมพ์นะครับ ขั้นตอนนี้ให้นักเรียนนะครับ ทาสีลงบนแม่พิมพ์ตามสีที่ตนเองสนใจเลยครับ หลักการที่3นะครับ นั่นก็คือ กดแม่พิมพ์ลงบนกระดาษวาดเขียนให้เป็นภาพที่ต้องการนะครับ ตามแบบที่เราออกแบบไว้เลยครับนักเรียน และหลักการที่4นะครับ หลักการสุดท้ายนั่นก็คือ ตกแต่งภาพเพิ่มเติมให้สวยงาม หลักการนี้นะครับ นักเรียนสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามใจชอบ อาจจะนอกเหนือจากที่นักเรียนออกแบบไว้ก็ได้ครับ และในที่สุดนะครับ เราก็ได้ผลงาน ภาพพิมพ์ของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองกลับไปทำดูกันได้นะครับ เด็กๆทุกคน บ๊ายบาย
เป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ดูวิดีโอจบลงไปแล้ว พอจะทำกันได้ไหมครับ และในวันนี้นะครับครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วย สงสัยหรือเปล่าว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร ถ้าสงสัยหรืออยากรู้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เด็กๆครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์ โดยครูจะให้เด็กๆสร้างสรรค์ภาพพิมพ์ของตนเอง คนละ1ภาพครับ อยากทำกันหรือยังครับ ถ้าอยากทำแล้วเราไปทำกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆสร้างภาพพิมพ์เกี่ยวกับภาพอะไรบ้างเอ่ย บางคนก็อาจจะสร้างเป็นภาพทุ่งดอกไม้ บางคนก็สร้างเป็นภาพภูเขาใช่ไหมครับ เก่งมากครับ แล้วนักเรียน ใช้วัสดุธรรมชาติอะไรในการสร้างภาพพิมพ์นี้บ้างครับ เด็กส่วนใหญ่ใช้เป็นก้านกล้วย ใบไม้ เปลือกไม้ ดอกไม้ และเปลือกหอยใช่ไหมครับ เก่งมากครับ ปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ และเด็กๆมีการจัดองค์ประกอบของภาพพิมพ์อย่างไรกันบ้างครับ ถูกต้องครับ เราจะต้องดูความเป็นเอกภาพ ความสมดุล ความกลมกลืน และช่วงจังหวะนั่นเองครับ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนกับครูหมิว เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องหลักการของการทำภาพพิมพ์ ครูอยากรู้ว่านักเรียนจะยังจำได้หรือเปล่าว่าหลักการของการทำภาพพิมพ์นั้น มีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลยดีกว่าครับ นักเรียนครับหลักการของการทำภาพพิมพ์มีทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับ ถูกต้องครับมีทั้งหมด4ขั้นตอนนั่นเอง ว่าแต่ มีขั้นตอนอะไรบ้างเอ่ย ขั้นตอนที่ 1 การคิดออกแบบภาพที่ต้องการทำภาพพิมพ์และเลือกวัสดุมาเป็นแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่ 2 ผสมสีให้เข้มข้นพอสมควรและทาสีลงบนแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่ 3 กดแม่พิมพ์ลงบนกระดาษวาดเขียนให้เป็นภาพที่ต้องการ และ 4 ตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงามครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่อง การทำภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติที่มีทั้งหลักการ การจัดองค์ประกอบของภาพที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ ต่อไปนักเรียนจะได้พบกับครูหมิว และครูหมิวจะสอนอะไรนักเรียนอีก เราไปพบกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ชื่อกิจกรรมว่าตอบได้ใช่เลย นักเรียนเห็นภาพด้านบนจอที่ครู ขึ้นให้ไหมคะ ไหนนักเรียนลองบอกครูสิคะว่ามีภาพอะไรบ้าง มี สุนัข เป็ด ไก่ นก และก็ แมว ภายใต้รูปภาพนั้นนะคะ จะมีข้อคำถามเกี่ยวกับหลักการทำภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ โดยครูจะให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ สลับกันเลือกภาพจนกว่า ภาพนั้นจะหมดนะคะ และให้ตอบคำถาม ข้อคำถามนั้นให้ถูกต้องด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ภาพที่1นะคะ นักเรียนเลือกภาพใดดีคะ เลือก ภาพแมวนะคะงั้นเราไปดูข้อคำถามในภาพแมวกันเลยค่ะ วัสดุธรรมชาติที่ใช้ในการทำภาพพิมพ์มีอะไรบ้าง นักเรียนตอบครูได้ไหมคะ วัสดุที่ใช้ในการทำภาพพิมพ์ คือก้านกล้วย ใบไม้ เปลือกไม้ ดอกไม้ และ เปลือกหอยนั่นเองค่ะ ข้อที่2นักเรียนเลือกรูปภาพอะไรดีคะ ไก่งั้นเรามาดูคำถามในรูปภาพไก่กันเลยค่ะ หลักการพิมพ์ภาพมีกี่หลักการ ใช่แล้วค่ะ หลักการพิมพ์ภาพมีอยู่ด้วยกัน 4 หลักการนั่นเองค่ะ เรามาดูคำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่า นักเรียนเลือกภาพใดดีคะ นก เรามาดูข้อคำถามในภาพนกกันเลยค่ะ หลักการพิมพ์ภาพต้องทำสิ่งใดเป็นลำดับแรก ใช่แล้วค่ะ ก็คือหลักการพิมพ์ภาพที่ต้องทำเป็นสิ่งแรกก็คือ การคิดออกแบบภาพที่ต้องการจะพิมพ์ และเลือกวัสดุมาเป็นแม่พิมพ์นั่นเองค่ะ ภาพต่อไป เลือกภาพอะไรดีคะ เป็ด งั้นเรามาดูคำถาม ภายใต้รูปภาพเป็ดกันเลยดีกว่าค่ะ หลักการพิมพ์ภาพต้องคำนึงถึงสิ่งใดเป็นลำดับที่ 2ใช่แล้วค่ะ หลักการพิมพ์ภาพที่ต้องคำนึงถึงเป็นลำดับที่ 2 นั้นก็คือ การผสมสีให้มีความเข้มข้นพอสมควร แล้วทาสีลงบนแม่พิมพ์นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูคำถามในภาพสุดท้ายกันเลยนะคะ คำถามถามว่าหลักการพิมพ์ภาพต้องทำสิ่งใดเป็นลำดับที่ 3 และ 4หลักการพิมพ์ภาพที่ต้องทำเป็นลำดับที่ 3 และ 4 นั่นก็คือการกดแม่พิมพ์ลงบนกระดาษวาดเขียน ให้เป็นภาพที่ต้องการและตกแต่งภาพเพิ่มเติมให้สวยงามนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ใบงานนี้นะคะก็จะให้นักเรียนทำภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ และจัดองค์ประกอบของภาพให้เหมาะสมนะคะ และอย่าลืมต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ และใบงานนี้นะคะครูจะฝากไว้ให้เป็นการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ